สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ Wahoo Radar นะโดย Radar ตัวนี้นะครับจะสามารถตรวจจับวัตถุที่วิ่งมาข้างหลังของเราได้นะครับยกตัวอย่างในการใช้งานจริงนะครับในชีวิตประจำวันเนี่ยอย่างเนี้ยผมเวลาออกไปขี่ข้างนอกนะครับผมจะติดไฟท้ายตัวนี้นะครับเอาไว้ด้านท้ายจักรยานของเรานะครับทันทีนะครับที่มีรถวิ่งเข้ามาข้างหลังเนี่ยนะมันก็จะเตือนขึ้นมาบนนี้เลยบนหน้าจอทันทีนะครับเห็นแถบสีเขียวๆทางด้านนี้ไหมครับด้านขวาเนี่ยนะครับก็จะเตือนขึ้นมานะครับว่ามีรถวิ่งเข้ามาแล้วนะทำให้เรารู้ว่ารถเนี่ยพอมันเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะชิดซ้ายได้นะครับแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับถ้าเกิดว่ามีรถวิ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูงนะครับมันจะเตือนออกมาเป็นทั้งสัญญาณเสียงแล้วก็เป็นลักษณะสีแดงนะครับเป็นแถบสีแดงนะครับเพื่อบอกว่าเฮ้ยรถมันวิ่งเข้ามาเร็วนะครับให้เราชิดซ้ายเราก็จะชิดซ้ายนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราไม่ต้องพะว้าพะวงมองคอยมองหลังเข้าไปด้านหลังว่าเอ๊ะแบบเขามาแล้วหรือยังนะมีรถมาไหมนะครับเวลาที่จะเปลี่ยนเลนจะข้ามเลนเนี่ยนะครับทำให้เราสามารถโฟกัสได้กับทิศทางของข้างหน้านะครับผมโดยที่ไม่ต้องไปมองข้างหลังนั่นเองนะครับผมอย่างที่2เนี่ยนะครับก็คือบอกว่าอาจจะสงสัยเนาะไอ้ตัวนี้มันเป็น smart light ใช่ไหมแล้วทำไมไฟมันปิดอยู่อย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับตัวนี้มันเปิดอยู่ตลอดเวลานะครับสิ่งที่เราต้องการจะใช้งานเนี่ยพอเวลาเราต้องการจะกดเปิดไฟเนี่ยนะเรากดจากนี้เลยปึ๊บนี่เข้าไปนี่เป็นไงนี่นะครับโดยที่ไม่ต้องหันหลังไปกดเลยนะครับหรือจะเปลี่ยนโหมดก็ได้นี่อ่ะเป็นไฟแบบ steady อย่างนี้นะครับเป็นไงนี่อย่างนี้นะครับหรือถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการใช้งานเราก็กด off ทันทีนะครับผมแต่เรดาร์จะยังคงทำงานอยู่นั่นเองนะครับผมเป็นไงใช้งานสะดวกมากเลยใช่ไหมนะครับแต่บางคนนะครับอาจจะบอกว่าเอ๊ะ แต่ว่าฉันขี่ใน Sky Lane อยู่ตลอดเวลาแล้วอ่ะแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรฉันก็ไม่จำเป็นต้องใช้สิ่งนี้ผมขอบอกเลยว่าอันนี้มีประโยชน์มากกว่านั้นนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับนอกจากจะช่วยตรวจจับวัตถุอย่างมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์หรือว่ารถบรรทุกแล้วเนี่ยนะยังสามารถตรวจจับจักรยานด้วยกันเองได้อีกด้วยนะครับผมกล่าวคือถ้าเกิดว่าเราเวลาเราออกไปขี่จักรยานคนเดียวใช่ไหมล่ะเราอยากหากลุ่มปั่นด้วยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องคอยมองหลังอยู่ตลอดว่าเอ๊ะมีกลุ่มมาย่างมีกลุ่มมาย่างอะไรอย่างเงี้ยครับมีโหวกเวกโวยวายใช่ไหมตัวนี้นะครับมันจะตรวจจับย้อนหลังกลับไปไกลนะครับถึง150 เมตรด้วยกันนะครับถ้าเกิดว่ามีกลุ่มจักรยานเข้ามาเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะเราจะเห็นที่แถบสีเขียวทางด้านขวามือเลยนะครับมาเลยโอ้โห3คัน4คัน5คันอย่างเงี้ยนะครับทำให้เราสามารถเร่งความเร็วได้ทันนะครับแล้วก็ไปต่อท้ายเขาได้นั่นเองนะครับโดยที่ไม่ต้องแบบว่าคอยพะวงหลังหันไปมองหันไปมองอยู่ตลอดเวลานะครับยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะเปลี่ยนเลนไปทางด้านขวานะครับตัวนี้นะก็จะเป็นตัวที่ช่วยที่สามารถบอกให้เราคอยระวังหลังได้ด้วยว่าสามารถเปลี่ยนเลนได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นแล้วนะครับตัวนี้นะครับก็ยังสามารถใส่กับหลักอานได้ทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักอานกลมหรือหลักอาน aero นะครับเพราะว่าเขาให้ตัว mount rubber มาเลยนะครับที่มีหมดทุกรูปแบบเลยทีเดียวนะครับผมทำให้เราสามารถติดตั้งเข้าไปอย่างเนียนสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าท่านใดก็ตามเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันแบบฉันไม่ชอบติดตั้งบนหลักอานไม่ต้องห่วงไปนะครับเพราะว่าตัวนี้นะก็สามารถติดตั้งที่ใต้อานได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมโดยเราสามารถหาซื้อเมาส์ได้ตาม Shopee Lazada ทั่วๆไปซึ่งแบบมีขายอันละไม่กี่ร้อยบาทเนี่ยนะครับหลายๆคนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าฉันใช้ คอมพิวเตอร์ยี่ห้ออื่นอยู่ล่ะ สามารถใช้ด้วยกันได้ไหม สามารถใช้ได้กับทุกยี่ห้อนะครับที่ support การใช้เรดาร์นะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ และนอกจากนั้นแล้วยังเป็น smart light ได้อีกด้วยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ น่าใช้มาก ๆ กันเลยทีเดียวใช่ไหมสำหรับ Wahoo Radar ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดก็ตามที่อยากเป็นเจ้าของนะครับ สามารถหาซื้อกันได้ที่ alta24.com หรือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วประเทศนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ